สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับเม่กล้วย เม่กล้วยงวดจะพาเมื่อกี้เพิ่นบอกว่าถูกเลขสามหก มีทุกคนถูก ก็ได้บ่หลาย มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับเรา เราบอกว่า เราฝันเห็นพระธุดงค์ บอกเลขก่อนเข้าพรรษา ทุกครั้งที่ผ่านมาครับเพิ่นจะฝันเห็นพระธุดงค์แทบจะตลอดแต่ว่าปกติฝันเห็นพระแน่ ผีพระแน่ ไปในบาตรแน่ใส่บาตรแน่แต่ตัวนี้คือไม่ใช่ผีพระนะคือ เป็นพระตัวเป็นเลยเนี่ยนะ เราบอกว่าเราไปเห็นพระอยู่ในป่า เราบอกว่าเราเนี่ยกำลังไป ทำนา คือในช่วงของฝันเนี่ยเราบอกว่าช่วงเวลาประมาณสักสี่ถึงห้าโมงเย็น กำลังจะค่ำ เราบอกว่าเราเนี่ย กำลังโลกา กำลังโลกาอยู่เลย โลกาเสร็จปุ๊บ แล้วจู่ๆเนี่ยเห็นอิหยังบ่ฮู้เหลื่อมๆมาเพราะว่าช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นเนาะ ตะเวนเนี่ยมันกำลังตกดิน แล้ว ดวงอาทิตย์เนี่ยมันสะท้อนกับหัวพระ เหลื่อมๆเม่กล้วยครับเพิ่นเห็นน่ะเพิ่นเหลื่อมตา เพิ่นเหลื่อมตา เพิ่นก็เลยแบบประมาณว่าอุทานขึ้นมาว่าโอ้จะเป็นกูเหลื่อมตาเด้ คือบางคนน่ะอาจจะมีนิสัยแปลกๆเลยคือบางที่ เพิ่นน่ะหยิบเพิ่นติดนิสัย อันนี้คือความฝันนะเพิ่นบอกว่าเพิ่นเหลื่อมตาเพิ่นก็เลยหยิบขี้ต้มครับตรงที่ตรงตรงที่ว่าเพิ่นน่ะโลกาเพิ่นเลยหยิบขี้ต้มมา แล้วก็ประมาณว่าจะปาไปใส่ดวงอาทิตย์เพราะว่ามันแสบตา แล้วแกก็ปา ขี้ต้มครับ ไปใส่พระอาทิตย์ เป๊ะเลยครับ ซึ่งไม่โดนพระอาทิตย์นะแต่โดนหัวของพระธุดงค์รูปนั้นครับ แกไม่รู้ว่าเป็นพระ แกนึกว่าจะเป็นดวงอาทิตย์มันเหลื่อมตา แกก็ไม่ได้รู้ว่า อีหยังดอกก่อนพ่อแกเห็นแล้วครับแกแลนไปครับแลนไปกราบและแกไม่ไหวนะไปขอขมา แบบประมาณว่า ข้าน้อยบ่ได้ตั้งใจสิประมาณนี้ครับ ซึ่งพระธุดงค์ครับบอกกับเม่กล้วยว่า บ่เป็นหยังดอกโยม อาตมามาลา อาตมามาลา แล้วก็บอกว่าอาตมาจะไปจำพรรษาจะจำพรรษาจำพรรษา เม่กล้วยครับร้องไห้ครับ บังคับไม่ให้ พระธุดงค์ไป บอกว่าอ่อนวอนบ่ให้ไปได้บ่สินะร้องไห้บ่อยากให้ไปสินะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้สงสัยอาจจะประมาณสำนึกผิดครับ ก็เลยไม่อยากให้พระธุดงค์ไป แต่ว่าพระธุดงค์ก็บอกว่าอาตมามาลาได้โยมอาตมาจะ ไปจำพรรษา หลังจากนั้นครับ พระธุดงค์ครับก็ได้หยิบขี้ตมครับอยู่บนหัวครับ ลงมายื่นให้กับ เม่กล้วย ซึ่งมันเป็นลักษณะเหมือนกับขี้ขี้ต้มแข็งๆเลยครับเป๊ะเหมือนกับเราเฮาปั่นอย่างเลยแล้วก็มายื่นให้แม่กล้วย แต่มันกลายเป็นตัวเลข ตัวเลขที่แม่กล้วยเห็นครับที่ว่าอยู่บนหัวของพระธุดงค์ครับ เลขที่แม่กล้วยเห็น คือเลขห้าเก้าสี่ ห้าเก้าสี่ครับนี่คือเลขที่แม่กล้วยเห็น แล้วก็พระธุดงค์ครับ เดินไปตาม ดวงอาทิตย์นะครับหายแวบไปเลย แม่กล้วยทั้งร้องไห้ทั้งเสียใจ ทั้งคิดยังโมถึงนะอะไรล่ะครับแม่กล้วยบอกว่าแกเสียใจตรงที่ว่าปาขี้โคลนครับไปใส่หัวพระ แต่บังเอิญว่าหัวพระครับ หยิบขี้ตมออกมาแล้วมันกลายเป็นตัวเลขคือห้าเก้าสี่ ถ้าบาปข้าน้อยก็ขอบาปแต่ถ้าบาปแล้ว เหตุเหตุข้าน้อยได้โชค ข้าน้อยก็ยอมเด้อว่าสันในความฝัน คือเลขเม็ดเดียวหางเดียวคือห้าเก้าสี่ ห้าเก้าสี่ครับตัวเลขที่ว่าแม่กล้วยเห็นแล้วก็แม่กล้วยก็ร้องห่มร้องไห้เลยครับ พระธุดงค์บอกว่าอาตมามาลาอาตมาจะไปจำพรรษา นี่คือความฝันของแม่กล้วย ฝันบ่ยาวหรอกฝันสั้นๆ แต่ว่าห้องไห้งืองือในความฝัน อีจังไดว่าสันเหลื่อมตาว่าสันก็เลยประมาณประมาณแกงเล่นๆหัวสินะแกงขี้ต้มไปใส่พระอาทิตย์ที่ไหนได้ใส่หัวของพระธุดงค์ เป๊ะเป๊ะเลยเต็มเต็มเลยแม่นมาก ตัวเลข ความฝันกับมีประมาณนี้ครับ แกกับใบเหล่าความฝันยาวแกกับเราความฝันแค่สั้นๆครับบางทีก็จะพยายามเล่าให้ทุกคนเข้าใจสินะครับเนาะ บางทีคนเล่าฝันไม่ใช่ว่าแกจะเล่ายาวนะแกก็เล่าสั้นๆให้ผม ฟังแบบจ่อๆนี่นะผมก็พยายามจะอธิบายให้ ให้มันเข้าให้มันมีเนื้อเรื่องน้อยนึงสินะเพราะว่าทุกคนจะได้พอฟังได้แต่บางคนกับฝันเออฝันสั้นๆจบปุ๊ดจบปุ๊ดกับตัวเลขบางทีก็ขึ้นหนักขึ้นนะครับคือหาทางออกบ่ได้โอ้ไปจะไหนต่อเนาะซั่น บางทีก็ต้องคิดเว้าผู้เดียวเอออ้อผู้เดียวครับนะครับ เอาเป็นว่าครับงวดที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ดเลขความฝันของแม่กล้วย พระธุดงค์ บอกเลขก่อนเข้าพรรษา คือเลขห้าเก้าสี่ น่าจะมากกันได้เด้เพราะว่าแม่กล้วยเล่นของสูงเนาะในหัวเราเลยครับห้าเก้าสี่ แต่กับโบแน่เด้ เพราะว่ากลมๆอยู่บนหัวอาจจะเป็นห้าเก้าศูนย์ก็ได้เด้ นะครับเนาะเลขห้าเก้าสี่กลมๆอาจจะเป็นห้าเก้าศูนย์ก็ได้กับโบแน่เด้เนาะเพราะว่าหัวกลมๆหรือเป็นห้าเก้าแปดก็ได้เพราะว่าผ้าเป็นแปด เพราะว่าอันนี้คือเลขส่วนตัวที่ว่าผมผมตีเพิ่ม อันนี้คือผมตีเพิ่มเองนะ ห้าเก้าศูนย์เพราะว่ากลมๆ แล้วก็ห้าเก้าแปดเพราะว่าเป็นพระ หรืออาจจะเป็นห้าเก้าหนึ่งก็ได้เพราะว่าพระรูปหนึ่งสั่งลา อันนี้คือเลขจริงๆแล้วคือเลขคือเม่กล้วยแกเห็นแค่เลขตัวเดียวคือห้าเก้าสี่ แค่นั้นแหละครับ แกลองมึงครับพิจารณาดูเพราะว่าตัวเลขของเรามันเคยเข้านะอีกอย่างหนึ่งครับมันเป็นเลขเม็ดเดียวหางเดียวด้วยเพื่อมันจะมาส่วนเลขของเรานะห้าเก้าสี่ตัวเดียวแต่ว่าเลขที่ว่าผมตีเพิ่มเติมน่ะก็คือ หัวของเราเนี่ยเป็นพระเป็นแปดหัวของเราเป็นศูนย์แล้วกับพระ มีผู้หนึ่งนะครับอันนี้คือเป็นเลขปริศนาได้เป็นเลขปริศนา แต่สำหรับทุกคนนะชอบหางเดียวเม็ดเดียวคือห้าเก้าสี่ครับลองมือเลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับผมจากชุดหนึ่งเพื่อตะเฮาอาจจะมากก็ได้แต่ที่สำคัญครับ ต้องไปซื้อลอตเตอรี่เพื่ออาจจะได้โชคง่ายๆก็ได้เนาะ เพราะว่ามันก็ไม่แน่นะครับเพราะว่ามันตรงกันกับของของแม่จีรานันท์ครับ ของเราบอกว่าเราถือ เราสื่อเลขเราจะขอตามหาเก่าหนึ่งเหมือนกัน หาเก่าหนึ่งจะขอตามหาเก่าสี่ก็จะขอขอตามครับ ไม่แน่อาจจะเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งก็ได้ของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ด ความฝันทุกความฝันครับเป็นเพียงแค่แนวทางผมก็เอา ตัวเลขครับกับความฝันมาเล่าให้ทุกคนได้พิจารณาเฉยๆครับกับโปรดใส่วิจารณญาณครับในการรับชม ทุกสิ่งทุกอย่างครับขึ้นอยู่กับโชคขึ้นอยู่กับวาสนาครับไม่ว่าเราจะซื้อเลขตัวไหนก็ขออวยพรให้ทุกคนถูกลอตเตอรี่ทุกคนนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเลขสองตัวหรือสามตัวหรือจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้ก็ขอให้ถูกครับแต่ที่สำคัญครับอยากให้ทุกคนได้จับเงินทุกงวดนะครับเนาะไม่มากก็ไม่น้อยแต่ก็อย่าขาดทุนนะครับก็ต้องขอขอบคุณเม่กล้วยหลายๆครับแต่ละก็ต้องขอขอบคุณทุกคน หลายๆเช่นกันครับที่ว่ามานั่งรับชมรับฟังกันบางทีอาจจะเว้าวกไปวนมาแน่เพราะว่าความฝันของแต่ละคนมันสั่นก็ต้องขออภัยจริงครับก็ขอให้ทุกท่านครับโชคดีมั่นๆขอบคุณหลายสวัสดีครับ